รัฐบาลไทย ครบ10หน่วยบนนะครับโชคดี ทวีคูณ จนเด่นชุดที่2นะครับ ทั้งหมดมีอยู่4ชุด เมื่อกี้เราก็มี ชุดที่เข้าอยู่2ชุดเต็มๆวันนี้จะเดินต่อไหม ชุดที่2มากี่ตัวมาหลักไหนบ้าง หัดดูหัดจดนะครับสถิติพวกนี้ มีประโยชน์นะครับ ไปชมกันเลย งวดที่1ออก93มา9มา3ครบ งวดที่2ออก96มี9มี6ครบ งวดที่3 7 9 0 1ออก19ครับมาครบ1กับ9นะ ดูให้ดีฟังให้ดีนะครับเป็นแนวทางหาเงิน อาจจะประสบความสำเร็จ เด่น1ออก1 1งวดที่5ครับ ออก17บน มี1มี7ครบนะ เราก็ดูครับมาครบ มาไม่ครบเดี๋ยวจะมีสูตรคู่ร้างมาอีกนะ คู่ร้างงวดที่แล้วก็ไม่มาจริงๆใช่ไหมอาจารย์บอกอยู่ เพราะฉะนั้นจงเชื่อฟัง ผู้รู้ ที่จะบอก ผู้รู้ก็รู้ ไม่รู้ รู้เยอะ แต่บางครั้งก็พลาด แต่จงฟังไว้ครับเป็นแนวทาง อย่าดูถูก เพราะกาลเวลาพิสูจน์มา ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลา พิสูจน์คน งวดที่6ออก52มา5มา2ครับงวดที่7ออก73มา7มา3การเสี่ยงโชค เงินเทวดานะมันต้องมีดวงด้วยนะ และโชคดีมาเจอกันบางคนเจอแต่ ช่องขี้โม้โม้กันอยู่นั่นแหละ งวดที่8ออก07อาจารย์แอดไม่ได้โม้กับแต่ขี้คุยฮ่าฮ่าฮ่า ถึงไหนแล้วเนี่ย งวดที่9ออก06มี0มี6งวดที่10ออก19นะ ก็มี9มี1สูตรนี้ ดูกันไปนะครับ ออก03มาครบ ออก72ก็มาครบ อันนี้เป็นสูตรที่2ครับเดี๋ยวสูตรที่4ก็ตามมาอีก จดไว้นะครับเมื่อกี้มันชน มีเด่นอยู่ด้วยนะ วันที่13ออก72มี2มี7 14ออก05มี5มี0 15ออก30มี3มี0 16ออก53มี3มี5 17ออก82มี8มี2 18ออก78มี7มี8 19ออก12มี1มี2ครบนี่20ออก02มาครบ21ออก46มาครบนี่เบิ้ลหน้านะ22ออก51พอมาวันนี้มันเบิ้ลหน้าอีก มันหน้า ทุบไหม23มา0หลักหน่วยตัวเดียว24นี่ระวังนะครับ ครบหรือไม่ครบแต่อย่างน้อยมันอยู่หลัก เวลาหลักหน่วยใช่ไหม วันนี้มันจะติดหลักหน่วย หรือจะมาครบ2ตัว ระวังให้ดีนะครับ จดไปจดไป ก็มาวิเคราะห์ชน เลขที่ได้จากการชนนี่แหละ มันคือตัวเด่น เมื่อที่แล้วเด่น9เด่น0ออก โอเคครับเดี๋ยวพบกับสูตรที่4นะ ใครที่ดูหวยลาวก็ดู ใครที่ดูหวยรัฐบาลก็ดูไป ครับ ทางเดียวกันหรือทางไกลทางมัน ถ้าจะดูต่อไปก็กดดูที่ playlist หวยลาวนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปรวมไว้ที่นั่น จะได้ไม่มาค้น จนหัวยุ่งมีลุงตุงนังนะ เดี๋ยวจะรวบรวมไปใน playlist โอเค กดติดตามไว้เลยนะ อันนี้คือ รัฐบาลไทยบนนะ ชุดที่2แล้วนะ มันมา ลงไปแล้วชุดที่1ที่1ที่2ที่3ลงแล้วเหลือชุดที่4จดไว้นะครับมันเป็นขุมทรัพย์ มหาศาล